พ่อแม่อยากมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับกดหัวใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปชมกันเลย
คือนะ รองเท้าโอ้พ่อก็ไม่ใส่รองเท้าทีมมา ใส่รองเท้าแตะมา
ก็งงว่าทำไมพ่อใส่รองเท้าแตะ
อันนี้เกมอะไร
โลบอกลบยาวา
ลูกบอล
อ่าพอตรงนี้เออ นี่ครับมีขี้ของสัตว์ป่าด้วยนะครับทุกคน ไปครับทุกคนเราอยู่กันที่ทางเข้าเส้นทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติตาดหมอกสองนางนะครับ
ทุกคนแม่อยากมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับกดหัวใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปชมกันเลย
ไป ไม่ใช่สองกิโล สองจุดสองกิโล
จะมาสองคน จะมา
มีไหว้ไหว้ศาลเจ้าแล้ว ศาลเจ้า
ฉันเจ้าขอให้
แม่คำแสน
ขอให้
ขอช่วยคุ้มครองพวกเราด้วยนะครับให้พวกเราปลอดภัยด้วยนะครับ
ขอให้พวกเรามีรวยรวยหวยรวยรวยด้วยนะคะ
ใช่ เส้นทางเป็นไงติดตามชมพวกเรากันนะครับ
พ่อลองอ่านไป
แล้วว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหน
พ่อลองอ่านอันนี้ค่ะ
เราก็ต้องเดินเท้าเข้าไปสอง สองจุดสองกิโลเมตรนะครับทุกคน เส้นทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
แล้วตอนเล่นด้วยผมว่า
มีต้นไม้แปลกๆ
อันนี้คือเกมในแมปโรบอกแต่แมปอะไร
แบบหลบลาวะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบบอกว่า แบบหลบอะไร
นี่สถานี ไทรนักบุญแห่งป่าลูกต้นไทร
นี่สถานีที่สองแล้ว
อืมสถานีที่สอง เมื่อกี้คือที่หนึ่ง
อ๋อ ต้นเมื่อกี้คือผลมัน
ผลอะไรอ่ะ
ต้นไทรนักบุญเหรอ ไม่ใช่
เดินขึ้นแล้วลูกมาแม่ขึ้นบันไดแล้ว
ทางขึ้นแล้ว
เป็นบันไดหินนะครับ
อืม
โอ้ก็มีระหว่างทางเดินก็มีลำธารไหลผ่านตลอดนะครับทุกคน อากาศเย็นสดชื่นเลย พวกเราเลยตั้งชื่อช่องว่ามัดหมี่พาตะลุย เพราะตะลุยของแท้
จบด้วย
กดด้วยนะ
ก็คือ เอ๊ะ ใครอยากมาโปรดระมัดระวัง
ทางไหนต่อแล้วพ่อ
นี่นะ
แม่
แล้วก็ มาเดินชุดชุดก็ไม่พร้อมแล้วนะ คิดว่าจะมาเล่นน้ำอย่างเดียว
ไม่คิดว่าจะเป็นป่าดงดิบขนาดนี้
เออเราไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าข้างในจะเป็นแบบนี้ มาพ่ออุ้มตรงนี้ยากลูก
ไม่ต้อง นี่เหรอ
อืมตรงนี้เดินยากพ่ออุ้ม
ทางเข้าน้ำตกตาดหมอกแล้วก็ต้องเดินข้ามลำธารนะครับ ข้ามไปข้ามมาประมาณนี้นะครับทุกคน เรานี่เพิ่งจะลำธารแรกนะครับ ที่เราข้ามไปฝั่งนู้น แล้วข้างในนี่คือป่ารกมากนะครับ เป็นป่าดงดิบเลยนะครับทุกคน
เดินน้ำ
ชุดไม่พร้อมรองเท้าพร้อมก็ยังดี
เดินไหมเส้นทางธรรมดาแล้ว
โอเคเลย
ไป
หนูไม่ให้อุ้มตลอดทางหรอก
เออหนูไม่ให้มันตลอดทางบอกกล้องสิ บอกแม่
แม่หนูไม่ให้อุ้มตลอดทาง
เออหนูจะเดินเองใช่ไหม
โอเคค่ะ
ใช่
สองกิโลไปดูกัน ว่าเด็กน้อยจะอ้อนให้พ่ออุ้มหรือเปล่า
แต่ที่แม่พูดแบบเมื่อวานแบบอีที
มาดูกันว่าเด็กน้อยจะอ้อนให้พ่ออุ้มหรือเปล่าหรือว่าจะเดินเอง
แม่พูดแบบเมื่อวานสิ ไปดูกัน
นี่ขนาดเดินระหว่างทางเลยโอ้ผีเสื้อ
เออ
ที่นี่มันร่มแถมและดีจริงๆถ้าใครอยากมาโปรดระมัดระวัง
โอ้
และ ที่นี่มัน น่าทึ่งขนาดไหนไปชมกัน
โอ้น่าทึ่งขนาดไหนไปชมกัน
อ่ะก็
ไม่ยากค่ะ
มันมีกิ่งไม้ค่ะ
ได้เดินได้เหยียบไป
อืม อืม อันนี้เกมอะไร
โลบอกลบยาวา
ลูกบอกแต่ เดิน
แล้วระหว่างทางเราก็เจอต้นไม้ต้นกล้วยต้นอะไรล้มกันเต็มเลยนะครับทุกคน เราคาดว่าน่าจะเป็น ช้างป่านะครับ เขามาหากินแน่นอน เพราะระหว่างทางเราเราเดินเจอขี้ช้างป่าเยอะมาก แต่เราไม่รู้มาก่อนว่าข้างในนี้จะมีช้างป่าด้วยนะครับทุกคน เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แจ้งเราไว้
เดี๋ยวจะ เราอยากเล่นน้ำตรงเนี้ย เล่นน้ำตรงนี้ได้ปะ อยากเล่นน้ำอ่ะ อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวข้างในก็มีเล่นก็ไปดู แม่รองเท้าเปียกแน่เลย เราก็เดินเดินข้ามน้ำเดินข้ามลำธารไปฝั่งนู้นกันนะครับทุกคน เนี่ยเหยียบก้อนหินบนๆเนี่ย แล้วก็ไต่ไต่มันนี่ข้างล่างเลย
อ้าวไปแล้วหนูเดิน ปล่อยให้หนูโดนไหม
เออเยอะ
พ่อปล่อยให้หนูโดนได้ไหม
อ่ะ จับมือ ได้
หลบมาตั้งนาน
เราเด็ก
สุดท้ายเปียกจนได้
น้ำน้ำเย็นมากเลยอ่ะ
อุตส่าห์หลบมาตั้งหลายก้อนน่ะ
สุดท้าย
สุดท้ายมาเปียกก็สุดท้ายโอ้โห
รองเท้าจมน้ำไปเลย เอาลูกไปเร็วขึ้น
เร็วเดินดิลูก
พ่อไม่ต้องกลัว
รองเท้าพ่อก็คือ
ล้างเท้ามาเท้าหนูขอบไปหมด
เออไป
นี่นะที่หนูล้างเท้ามา
โอเค เราเดินขึ้นไป
พอนั่นหนูตาด้านเอง ถ้าหนูชอบล้างเท้า
เดี๋ยวพอดูที่มันไปทางไหน
ทางนี้นะ
เรา
โน่นนะ
เราเดินถูกทางใช่ไหมพ่อ
ก็มีแต่ทางนี้ที่เข้ามา
พุทธตะ
โน่นเรียกทางโน้นทางขึ้นมันวังลื่นเนี่ย
ล้างเท้ามา
โอ้โหเลย ก็เดินเลียบลำธารไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน น้ำไหลผ่านตลอดเลย เดินดีๆลูก
โอ้
ข้างในสวยกว่านี้อีกลูกไปไปดูกัน
ก็สวยเหมือนกันอ่ะ
อืม
มาทางนี้
เจ็บงามไหมน่ะรองเท้าน่ะ
ตรงนี้ต้องกดระมัดระวังด้วย
โอ้มีต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยลูกต้องระมัดระวังด้วยลูกอ่ะ เดี๋ยวต้นไม้ขึ้นมา ยืนยืนรอก่อน พ่อลงไปก่อน
เอาลงไปเล่นนะ
มา อ้าวเล่นน้ำตรงนี้เดินไป เดี๋ยวลงไปลึกเดี๋ยวมันเกงเปียก อ่าพอตรงนี้เออ ยืนรอพ่อตรงนี้ก่อน พ่อจับแม่ก่อน อืม มาลูก แล้วก็ข้ามสลับไปสลับมานะครับตามลำธาร อีกเมตรเจ็ดว่ะแม่
อีกเจ็ดเมตรเหรอ
อีกพัน
เฮ้ย
อีกพันเจ็ดร้อยเมตร
ก็ดีแล้วสิน้ำก็เยอะดีแล้วสิ
เออ อีกหนึ่งจุดเจ็ดกิโล เออ
หนูอยากไปดูชั้นสูงด้านบนว่ามันเป็นยังไงอะหนูยังไม่รู้เลยว่าด้านบนสูงมันเป็นยังไง
โอเค แล้วฝนตกมันจะชื้นเราเดินดูดูขาตัวเองนะ ทากเธอเกาะหรือเปล่า
ขาตัวเองเพื่ออะไรดูแต่ขาลูก เดินมองแต่ขาลูกตอนเนี้ย
อ้าว
เออ
ลูกก็คือลุยเกินไง ลุยเกินกว่าที่คิดไว้มาก
โอ้ยอยากเปลี่ยนชุดชุดเลยอ่ะ
เออ
อยากเปลี่ยนชุดชุดเลย ก็หนูอ่ะไม่หนาวจริงเฮ้ย ต้นไม้ล้ม ด่านนี้ด่านอะไร
ด่านข้ามต้นไม้
การหลบต้นไม้
ด่านเหยียบต้นไม้ถ้าเด็กอยากเหยียบต้นไม้ขึ้น แล้วด่าน ด่านที่สุดท้ายคือด่านอะไร
โอเคเส้นทางก็ประมาณนี้ทุกคน
ด่านนี้คือด่านอะไร
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ข้างในเลยดีกว่าว่าเส้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถ่ายจุดสำคัญสำคัญให้ทุกคน
แม่ทุกคนอยากมาต้องระมัดระวังต้นให้ด้วยนะ
ใช่ นี่ครับมีขี้ของสัตว์ป่าด้วยนะครับทุกคน
นี่นะครับทุกคนเราก็เจอกองขี้ช้างกองแรกนะครับ ใหญ่มากแล้วข้างในก็ยังมีอีกหลายกองเลยนะครับทุกคนตามทางมีเต็มไปหมด
ไป เขาเขาจะมากินน้ำตอนกลางคืนพี่ว่า ป่า
หรือว่าสิงโตอ่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกพวกสิงโต
สิงโตเขาไม่อยู่แบบนี้หรอกลูก
มีแต่เราอะเหรอ
ใช่
ว้าวสวยจริงๆอ่ะ ในฝันในใจของหนู
โอ้ยในฝันไม่ใจของหนูเลย
ในฝันใจของหนู อืม
เราถึงสถานีที่สามทาราห้วยบง โอ้นู่นเป็นลำธารน้ำอย่างงู้น โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อไป เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแบตให้ก่อนดีกว่า
แล้ว
แบตเออตรงนี้มันดิน
แม่แม่เดี๋ยวดูทางนี้ยาก
เออหินมันทรุดลง
มีเล็กน้อยเหรอ
มันโดนน้ำกัดเซาะ
ไปแล้วกัน
โอ้โหไม่ได้ มาแม่เด็กรอรอพ่อก่อน ทางนี้มันทรุดลงนะครับทุกคนจะเดินยากหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับยากมาก
แต่ที่ไปมาแล้วขึ้นมา ตรงนี้
โอ้ ตายโลก
เมื่อกี้หนูแอบเดินมาเอง
อ่ะไปเดินเอง
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เออ
ตรงนี้เดินได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
เดี๋ยวเราเดินขึ้นตามลำธารไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงน้ำตก
ไหนอะหนูตัวเล็กหนูก็
โอ้ยนู่นด่านต้นไม้ลูก หนูจะข้ามได้หรือเปล่า
ต้องเหยียบหินนี้ขึ้นไป
เออ
อืม
เอา อึ๊บ
อืม เป็นไงดีว่าหนูขึ้นได้อ่ะ
เออ เอ้ย
เจ๋งว่ะ
ลง เอ้ยวัวเก่งจังเลย แม่ขึ้นมา พอดึงมือ เก้า เก้า
แล้วก็โดดลงมา
เออกระโดดลงไป
และ ก็หาหน่อย
โอ้
โอเคเก่งมากสุดยอด
ไปสุดยอด
ผ่านมาได้หลายด่านขอติ๊กถูก
เออติ๊กถูกเนี่ย
นี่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  มีด่านยาวมีติ๊กถูกยาวมากเลยนะแต่หนูเก็บติ๊กถูกไว้เก็บปากกานี้หนูทำได้
เออ มีบันไดด้วย
มีบันไดด้วย ครับ
เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ให้เราลูก
เออแต่ก็ระวังนะแม่
เอ้ย
โยกโยกหน่อย ระวังระวังไม้นะลูก ระวังไม้แม่
หนาแล้วคุณท้าหนูก็เก่งมากด้วย
เออทางขวามือ
ข้างขวามือ
นี่ก็กองขี้ช้างอีกกองหนึ่งนะครับทุกคนกองใหญ่มาก ผมก็เกือบเดินจะเหยียบแล้ว ดีนะเห็นทันพอดี
ไป
แล้วจะได้ลงมา
ไหนลง
มีต้นอะไรก็ไม่รู้ล้มลงมาเลยอ่ะ
ต้น ต้นกล้วยเลยเอาไปครับ ระวังลื่นนะ
อะไรอ่ะ อ้าวอ้าวเยอะมากเลย
เดี๋ยวมา แม่ระวังลื่นหิน
เยอะ พูดปุ๊บ เลื่อนปั๊บ
เอาเอาอุ้มขึ้นมา
โอเค พอมาถึงตรงที่สี่นี่ตรง
แม่ขึ้นดีๆนะระวังลื่นทางชัน ไป
ขอจับน้ำก่อน
น้ำน้ำเย็นไหม
เย็นสบายอ่ะ
โอ้ยเราถึงสถานีที่ห้าแล้วครึ่งทางแล้ว
พ่อ ต้องอ่านป้ายโอเคหนูยังไม่ได้เห็นป้ายเลย
ไป เราไปดูสถานีที่ห้า เฮ้ยนี่ต้นผักกูดนะเนี่ย
อืมจิ้มน้ำพริกต้องเข้าแล้วปะ
นี่เราถึงสถานีที่ห้าแล้ว
ใช่เปล่า
ยมมะกอกผลไม้ป่า อาหารนกเงือกโอ้ยนี่คืออาหารนกเงือกนะเนี่ย
ไหน
ต้น ยมมะกอก ไป เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลุยกันต่อเลย เพื่อให้เป็นการไม่เสียนาฬิกา
กินน้ำสปีดก่อนได้ปะ
เวลา อุ้ย
พ่อ
เนี่ย
มา มาลูกไปแล้วลุยกันต่อ โอ้มีที่นั่งให้พักด้วยนะ ที่นั่งพัก ที่พักริมทาง สำหรับใครเหนื่อย นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติของจริงที่เราเคยเดินมาอันนี้คือสุดแล้ว
พ่อ
เราเคยเดินแค่แบบหลักไม่กี่เมตรหรือแค่เต็มที่ก็หนึ่งกิโล อันนี้สอง สองจุดสองกิโล
พ่อลองอ่านสิ
ไปกลับสี่ สี่กิโลกว่า
มีผีเสื้อบินด้วย
สี่จุดสี่
เดินเท้าสี่กิโลกว่า เช้า อาหารเช้านี่ย่อยหมดแล้ว <laughs> หิวเลยใช่ไหมลูกดีนะพ่อติดขนมมาให้หนู
โตโต้น้ำมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็น้ำเปล่ามาให้ด้วยขวดหนึ่ง ต้องแบ่งกันกินทีละนิด
แต่กินเสร็จเราต้องเก็บกลับไปทิ้งข้างนอกนะลูก
ใช่ห้ามทิ้งอย่างนี้
ห้ามทิ้งในนี้นะ เอาเข้ามาแต่ว่าห้ามทิ้งในนี้
เอาอะไรเข้ามาเราต้องเอาอะไรออกครบทุกชิ้นนะครับ นี่คือธรรมชาติของจริงธรรมชาติจริงๆ
จะได้ไม่เป็นการไปทำลายเขา
ตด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 แบตแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่ทำลายสัตว์ป่าด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนแบตแล้วตัวโดนตัวได้
ได้เลย
กินน้ำก่อนไหมลูกมี
เข้ามาเลยอ่ะ ตดตด
โอ้นี่มีที่สัตว์ป่าอีกแล้ว
ตดตด
นี่ก็ขี้ช้างอีกนะครับทุกคน ระหว่างทางเดินเข้าไปนี่ขี้ช้าง มีตามทางตลอดเลยนะครับทุกคนที่เราเดินเข้าไป เจอเยอะมาก
ด้านหลังเหรอที่เดินมาที่สัตว์ป่า
ใช่ เราจะขึ้นบันไดไม้กันแล้ว
ยันรอ
บันไดไม้หักด้วยเดินขึ้นทางนี้
ไม่ไม่ไม่รอตรงนี้แหละ
มันหักจะเดินยังไง
รอตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบแบบนี้
เออ
แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบตรงตรงนี้เดี๋ยวนะ
เหยียบตามพี่นะน้อง
อยากตามพี่นะน้อง
เออ
เย้ย
แม่เต้นแม่เมื่อกี้แม่เต้นรำแบบสวยๆจังเลยอ่ะแม่เต้นรำสวยจังเลยเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ
แม่เต้นสวยจังเลยรำอ่ะ
รองเท้าไม่ safety
ระวังนะครับเข้ามาหน้าฝน
ทากเยอะมากเต็มไปหมด
ทากกัด เจอทากกัด
เดินเต็มเลย
เลือดออกไม่หยุดเลย
เออ
นี่มันฝังอะไรไว้ป่ะพ่อดำๆ
นี่พี่ไม่ได้ดึงมันออกอะ
อ้าว มันออกเอง
เออสลัดรองเท้าเฉยออกอะ ข้างออกอุ้ยเลือดไหลไม่หยุดเลย
ตายแล้วทำไงทีนี้
อย่าไปบีบมันจะมันเจ็บ
อืม
อย่า ฮะ ไปจับเลือดพอได้ปะ
อุ้ย
ต้องหลอกเราใช่ปะ
เราก็มาถึงสถานีที่เจ็ดแล้ว ต้องเตรียมถ้าใครจะเข้ามาต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ สำหรับทริปนี้เรายอมรับเลยเราไม่พร้อม เพราะเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง ว่าจะเป็นป่าแบบนี้หรือเปล่า เราไม่รู้เราเข้ามาแล้วเราถึงจะรู้ว่าโอ้โหเป็นป่าจริงๆครับทุกคน นี่แล้วผมโดนทากกัดไปสองแผลแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้เตรียม น้ำต้มสายชูหรืออะไรมา เลือดก็ไหลไม่หยุดเลย
ถ้าใครเป็นแบบนี้เหมือนเพราะเราต้องต้อง ถอดรองเท้าให้พี่เขาดูพี่เขาได้ได้ทำแผลให้เรา แค่เขา เขาหลอกเราเข้ามาใช่ป่ะ
เข้าไปไม่ได้ลูกหนูต้องเดินก่อนนะนิดนึง สู้เราก็ไม่ ค่อยเดินระวังนะ เราก็มาถึงสถานีที่สิบแล้วนะครับทุกคน น้ำตกตาดหมอกอุทยานแห่งชาติตาดหมอก นี่คือน้ำตกตกมาจากหน้าผานะครับ อันนี้คือน้ำตกตาดหมอกทางขึ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดู ว่าจะสวยงามขนาดไหน ว่าจะเหนื่อยกับ สมกันที่เราพวกพวกเราเหนื่อยกันมาหรือเปล่า ที่ทางขึ้น เป็นทางชันนะครับแต่เป็นบันไดปูนขึ้นไป พร้อมไหมแม่ ไป ลุย
เร็วๆ
นี่คือบันไดทางขึ้นนะครับทุกคนเราจะพาไปดู
สงสัยเล่นน้ำไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ต้องชวนกันไปเล่นน้ำใช่ป่ะ
ใช่
น้ำที่ น้ำที่เกาะพุ่งมันไม่อันตรายหน่อยอ่ะ หนูอยากเล่นน้ำที่เกาะพุ่ง เกาะพุ่งมันไม่อันตรายอ่ะ
สงสัยวันนี้ไม่มีใครมาเลยมั้งมีแต่พวกเรา สามคน มีตะไคร่นะตามบันไดแม่ระวังลื่นนะ เกาะสลิงไว้ด้วยมือหนึ่ง เกาะสลิงไว้ด้วยนะมือหนึ่งระวังลื่นบันไดมีแต่ตะไคร่
ดูตามเพลงดู ส่งสลิงไว้ตอนเลย
โอ้ยตรงนี้ยากอะ่ะ เด็กลงกัน ให้พอพักแขนกัน โหทุกคน นี่คือทางขึ้นไปนะ ยากมากเลย เดี๋ยวเราอุ้มอุ้มเด็กมาด้วย
อ่า
ขอพักก่อนนะ
เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน แต่เราไม่มีมือที่จะถือเราขอตัวแค่นี้ก่อนนะ เจอกันที่น้ำตกเลยครับทุกคน เราก็จะถึงน้ำตกตาดหมอกแล้วนะครับทุกคน ทางเดินก็คือเดินตามไหล่เขาเลยนะครับทุกคน มีสลิงกั้นให้เราด้วย เพื่อนๆมาเพื่อนๆต้องระวังเลยนะครับ ถ้าตกไปนี่ดูดิครับ เป็นเหวนะครับหน้าผา ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือริมเขานะครับเขาทำทางเดินเอาไว้รอรอรอเข้าไป ลูก เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
ลื่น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  ระวังนะครับทุกคน ดินตรงนี้มันสไลด์แม่ระวัง ต้องเหยียบตรงนี้ เด็กอยู่ทางนี้ พ่อยอมมือจับต้นไม้ เออ หนูยืนตรงนี้พ่อก่อน เดี๋ยวนะแม่อย่าเพิ่ง จับเออจับกิ่งนั้นเอาไว้
มา เลย
โอ้เดี๋ยวเรานู่นน้ำตกเห็นละ
พ่อ
เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับทุกคน นี่เราก็อยู่ที่ น้ำตกตาดหมอกแล้วนะครับทุกคน เดินเข้ามาคือ เหนื่อยเอาเรื่องเลยครับทุกคน
โอ้ทุกคนพอเดินเข้ามาถึงแล้ว หายเหนื่อยจริงๆครับทุกคน บอกได้คำเดียว น้ำตกไหลอย่างกับฉี่แมว <laughs> โอ้ทุกคนผิดคาดมากครับ จากนึกว่าแบบโอ้โหสวยงามมาก ฉี่แมวชัดๆ
เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ โหมุมนี้ สุดยอด นี่คือทางลงไปนะครับทุกคน นี่คือทางเดินลงนะครับทุกคน เมื่อกี้เราเดินเลาะริมผามาเลยนะครับริมภูเขา ทางค่อนข้างจะอันตราย ถ้าเพื่อนๆจะมาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับทริปนี้เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันเข้ามาเลยนะครับเราไม่นึกว่าเส้นทางมันจะเป็นแบบนี้เราก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมเลย เรานึกว่าเส้นทางเดินจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดา มีทั้งทาก ลุยน้ำ เดินลุยเขา ลุยทุกอย่างโอ้โห สมกับที่เราเดินมาเหนื่อยๆเลยทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไงดูทางเดินเข้า เอาเรื่อง บอกได้คำเดียว โห เดินเข้ามานี่ก็เป็นลานหินนะครับทุกคน เขามีป้ายเตือนนะครับ อันตราย ระวังหินร่วง สวยจริงๆน้ำตกตาดหมอก แป๊บหนึ่งนะลูก ก็มีทางเดินเข้าไปตามทางนะครับทุกคน โอ้โห สวยจริงๆครับทุกคน แป๊บเดียวนะลูกเดี๋ยวพ่อจะไปแล้ว เหมือนมายืนอยู่ตรงหน้าผาน้ำตกเย็นมากเลย จากที่เหนื่อยๆเข้ามา โหเป็นไงทุกคนหน้าผา หิน โอ้ สุดยอด สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเลย โหเป็นไงครับทุกคนสวยไหมตกตาดหมอก โอ้ เย็นสดชื่นเลยครับทุกคน ว้าว เราไปแล้วเรากลัวหินหล่นลงมาใส่ เอามาแค่นี้เลยไปออกกันแล้วทุกคน โอ้สดชื่นมากเลยทุกคน ที่นี่น้ำตกตาดหมอก เดี๋ยวเราจะออกกันแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะครับ เดี๋ยวดูข้างนอกนะ เราก็เดินออกมากันสำเร็จแล้วนะครับทุกคน ข้างหน้าคือทางออกแล้ว ฝนข้างในฝนตกหนักมากเลยครับทุกคนดูพวกเรา เปียกปอนกันหมดเลย ที่จริงนี่ชุ่มเลยนะแฉะเลย เนี่ย แม่ก็แฉะเลยเปียกไปหมด
ดูจากหัวน่าจะรู้ว่าเปียกจริง
หัวก็เปียก ข้างในฝน
นี่มันยังตกอยู่เลยนะ
ข้างในฝนตกมากหนักมากเลยนะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่เบากว่าเมื่อกี้ตอนเราเดินออกมานึกว่าจะติดฝนอยู่ข้างในซะแล้ว
ไม่ใช่จะออกไม่ได้
เดี๋ยวเราขอไปตัวไปพักก่อนนะครับอาบนงอาบน้ำให้ลูกก่อนตรงนี้ เดี๋ยวลูกไม่สบาย ตอนนี้เราก็ออกมาถึงจุดพักกันแล้วนะครับทุกคนข้างนอกกันแล้วเด็กอาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับสดชื่นอุ่นไหมลูก ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคนเราก็ติดฝนอยู่ที่ศาลานี้แล้ว ออกไปไม่ได้นะครับ เปียกปอนไปหมด ส่วนแม่บ้านก็ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับดีนะติดเสื้อผ้ามาให้แม่บ้านชุดหนึ่ง เราก็ออกไปไม่ได้นะครับอันตรายฝนตก เราก็จะหลบตรงนี้กว่าจะฝนจะหยุดเราค่อยออก ขอกินพวกเราขอตัวกินขนมก่อนนะครับทุกคน เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ที่น้ำตกตาดหมอก นี่ครับเรากลับมาถึงลานกลางเต็นท์ ลานชมดาวละ ฝนถล่มเละไปหมดเลยเราไม่ได้เก็บเต็นท์ฝนถล่มเต็นท์เราเละหมดเลยจะกลับกรุงเทพได้เปล่าไม่รู้ หนาวมากเลย เปียกไปหมดเลยครับทุกคน ดูเลยเต็นท์เรา น้ำเปียกแฉะไปหมดเลย ไม่รู้เต็นท์ข้างในเป็นไงเนี่ย น้ำซึมเข้าเปล่าไม่รู้พื้น โอ้ย จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นนักผู้ผู้ประสบภัยแล้ว โอ้ยหนาว งั้นเดี๋ยวเราขอตัว เอาคงเอาของไปอาบนงอาบน้ำก่อนนะครับทุกคน แต่ฟ้าฟ้าหลังฝนสวยมากเลยครับทุกคน เขา หมอก เนี่ยผมก็ยังตกอยู่ครับปล่อยๆไม่หนักมาก สามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง โอ้ย หลังฝนตกนะครับ ช่วงเมื่อกี้ตั้งแต่เที่ยงฝนตกอย่างหนักเลยครับถล่มเต็นท์เรา หมอกก็ฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับนี่ลอยเต็มเลยข้างบน นู่นเต็นท์เราอยู่นู้น โดนฝนถล่มไป ยับยับเยิน